หารถรถไว้ก่อนรถไว้ก่อน
สวัสดีครับ พี่น้องวันนี้มาเจอ แอล เอส ของพี่
มาเดียวครับ
พี่มะเดี่ยวครับ เนี่ยครับโอ้โห ตัวเก่าครับผม สวยงามมากครับ พอดีมาต่อภาษีแล้วมาเจอครับผม วันนี้ meeting ก็ของกำนันเอก็เดี๋ยวก็จะได้ไปฮะ โอ้โหดูดูมากครับตัวนี้
ผมลงเรือให้ดีเขายูทูบตั้งมา
เบียร์แบบไหนอะ
เยี่ยม
โอ้โหแจ่มจริงๆครับ
ไม่รู้อย่าเดาครับ มันลงการรถผม
ฝากด้วยครับของพี่มะเดี่ยวครับ มะเดี่ยวบางบอน โอเคครับผม